สวัสดี วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลพระราม9วันนี้มาทำอะไรหรอ ไม่บอกหรอก ก่อนอื่นนะไปรู้จักสมาชิกทีมดีกว่า เนี่ย แบมสาวผมสั้นประจำกลุ่ม วันนี้มาซะสวยเลยนะ เนี่ย ถัดไปน้องพลอย เดอะแบกประจำกลุ่มของเราเอง โอ้โห ถัดไปจ้า มากัน3คนเลย นิรันดร์แพรและก็ฟุก ถามว่าสมาชิกมีแค่นี้หรอ เปล่าหรอก เนี่ย คนภาคอีกหนึ่งกำลังถือกล้องอยู่ แล้วก็อีก4คนไม่ว่างจ้า ไปเลยไปดูกัน วันนี้อะนะ พวกเราอะมาตามหาสินค้ากันเว้ย ไม่ว่าจะเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ สินค้าที่มีราคาถูกมาก หรือแม้กระทั่งสินค้าที่มีราคาแพงเวอร์ นอกจากนี้ยังมีสินค้าที่ซื้อแล้วคุ้มค่าอีก ยังไม่พอนะ ยังต้องตามหาร้านค้าที่ชอบอีกตั้ง3ร้านแน่ไปดูกันเลย มาเริ่มที่อย่างแรกเลยดีกว่า ของราคาถูก เนี่ย หมอนตุ๊กตาผ้าห่ม โอ้โห 2 in 1 ในอย่างเดียว แล้วบอกเลยมันน่ารักมาก ราคา 259 โคตรจะคุ้มอะสำหรับเรานะ นี่ถัดมางงเลยอะไร มันคือเคส AirPods ด้วยแก ให้ทายราคาเท่าไหร่ 89 เอง ถูกอะไรขนาดนี้อะโคตรจะน่ารักเลยเว้ย และเนี่ย อย่างสุดท้ายไอติม KFC 9 บาทเองแก 9 บาทจริงไม่จกตาแล้วได้เยอะด้วยนะ ดูดิ ไปภารกิจต่อไป ตามหาของแพงกันดีกว่า จะมีอะไรบ้างอะโอ้โห ไม่อยากจะโม้เลย ไปดูกัน อ่ะ เริ่มที่อย่างแรก มันคือเสื้อโค้ทกันหนาว แกดูราคาดิ 5,990 มันแพงไปอะแก แก๊งเราไม่มีตังค์ซื้อ แต่สำหรับคนอื่นอะเขามีตังค์ซื้อกันนะ แต่ไม่ใช่เราอะ ถัดมาเสื้อผ้าเด็ก แกดูราคายังไม่เซลล์ดิ 699 ผ้าโคตรจะบาง มันแพงเกินไปเปล่าวะ และอย่างสุดท้ายอะนะ มันคือยางรัดผมเว้ยแก ราคา 235 บาท มันแพงอะไรขนาดนั้นนะ หรือว่าวัสดุมันพรีเมียมอะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ราคาสูงจริง mission ของเรายังไม่จบนะ ต่อไปอะตามหาสินค้าที่ซื้อแล้วคิดว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป โหโคตรจะเยอะ เนี่ย อย่างแรกหนังสือเล่มเนี้ย เปิดดูแล้วโคตรน่าอ่าน ราคา 650 ซื้อหนังสือนะ เรามองว่าโคตรจะคุ้มค่าเลย ไม่มีคำว่าแพงหรอก เนี่ย ต่อมายาสีฟันเดนทิเต้ เราจะบอกว่ามันใช้ดีมากเว้ย ราคา 200-300 อ่ะ โคตรจะคุ้มเลยนะ ใครไม่มีไปซื้อนะเว้ย สุดท้ายกำไลข้อมือของ Pandora 7,900 บาท เรามองว่ามันคุ้มนะกับการลงทุนอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ใส่ก็ขายต่อได้ mission ต่อไปตามหานวัตกรรมใหม่ จะบอกว่า mission นี้เครียดมากเลยนะ เพราะไม่รู้เลยว่าจะเอาอะไรมาเป็นสินค้านวัตกรรมใหม่ มันเลือกยากจริงๆเว้ย แต่ไม่เป็นไรไปดูกันแล้วกัน เนี่ย อย่างแรก iPhone พวกเราอะนะมองว่า iPhone อะโคตรจะนวัตกรรมใหม่เลย เพราะแต่ละรุ่นที่ออกมาอัปเดตใหม่ตลอดเวลาเลยเว้ย ถัดไปอะนะ เนี่ย Big Camera กล้องโคตรจะใหญ่ จะบอกว่ามันมีการอัปเดต มีการพัฒนาให้กล้องเนี่ยสามารถถ่ายได้คมชัดมากขึ้น เห็นราคาแล้วจะเป็นลม 200,000 กว่าแก งงเวอร์ อย่างสุดท้ายอะนะ AirPods ออกมาแต่ละรุ่นเขาจะบอกว่าดีกว่าเดิมมาก คือมันช่วยตัดเสียงรบกวนได้ดีมากเว้ย สำหรับใครที่ชอบฟังเพลงเหมือนเราอะชอบมากๆเลยนะ แต่ AirPods อะใช้ได้กับ iOS เท่านั้นนะ อย่าลืมไปซื้อกันล่ะ ภารกิจสุดท้ายกับการตามหาร้านที่ชอบ 3 ร้าน จะบอกว่าเลือกยากมากเพราะว่าชอบไปหมดเลย แต่ละร้านดีต่างกันนะเว้ย แต่สุดท้ายก็ต้องเลือกอยู่ดี ร้านแรกอะนะ ต้องขอยกให้นี่ Uniqlo ของเขาหลากหลาย แล้วก็สินค้าราคาดีไม่ไหว ร้านที่2ให้นี่แล้วกัน Beautrium จะบอกว่าผู้หญิงอะต้องชอบมากๆแน่ สินค้าหลากหลายแล้วก็เซลล์ตลอดเวลาเวอร์ ของลดเยอะไม่ไหวเลย และสุดท้ายนะ เราให้นี่ Think Space นะ ร้านเนี้ยจะบอกว่ามีพื้นที่สำหรับนั่งอ่านหนังสือมาก หนังสือเยอะ อุปกรณ์เครื่องเขียนต่างๆ คือต้องบอกว่าเยอะไปหมด ดีที่สุดเลยเว้ยแก ภารกิจของเราสำเร็จแล้วจ้า ต้องบอกเลยนะว่าสินค้าแต่อย่างที่เราเลือกมาให้ดูวันนี้อ่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนอาจจะมองว่าถูก บางคนอาจจะมองว่าแพง แต่สุดท้ายเราก็ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นๆ ว่าจะมีตังค์ซื้อหรือเปล่า ยังไงก็ไปดูกันแล้วกัน สำหรับวันนี้อ่ะ เนี่ยดูความเหนื่อยแต่ละคน สภาพไม่ไหว เข้ายังไงออกต่างกันมาก เหนื่อยจริง แต่ว่าได้ของกลับบ้านนะ ดูนางแพรดิ ดูก็รู้ว่าเหนื่อยจริง แต่อย่าลืมนะ สมาชิกเราไม่ได้มีแค่เนี้ย วันนี้เพื่อนๆไม่ได้มา แต่ก็ไม่เป็นไร เจอกันคลิปหน้าจ้า บาย